เอาล่ะ
ครับผม
ทักทายแฟนๆของคุณจะเป็นทางการก่อนดีกว่าก่อนที่เราจะนั่งฮะ
อ่าได้ครับ อีกรอบหนึ่งครับผม สวัสดีครับ ผมแบมแบม GOT เซเว่น นะครับผม ขอบคุณมากครับ
นั่งคุยกันดีกว่าฮะแบมแบม
พี่ผมนั่งตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
ได้แล้วแต่แบมแบมเลย
ตรงนี้มันดีกว่า
โอเค
โอเคครับ
โอเคสบายมากสบายมาก
สบายมาก ขอบคุณมากครับ
โอเคแล้วตอนนี้เก้าอี้เขาเซ็ตไว้ใครสูงใครต่ำฉันก็ไม่รู้แล้วเนี่ย
ไม่รู้อ่ะลงไปครับผม
โอเค
โอเค
ไม่สิคุณขึ้นคุณต้องขึ้น
พี่เราขึ้นด้วยกันดีกว่า
โอเค
โอเคได้ครับ
เนี่ยไม่ได้คุยกันสักทีนะเคลียร์เก้าอี้ก่อน
เมื่อกี้ผมเห็นมีกบตัวหนึ่งอยู่ด้วย
กบอยู่ไหน
อยู่ไหนอะฮะ
กบอยู่ไหนใส่แล้วใส่แล้วแบมทักแล้วเร็ว
ขอดูหน่อยได้ไหม
เออ วันนี้เขาเต็มที่เพื่อคุณมากครับแบมเอามาแล้วกบมาแล้วกบมาแล้วยืนหน่อยสิฮะยืนหน่อยเออ
นั่นน่ะสิครับผม น่ารักมากเลยขอบคุณมากครับ
น่ารักมาก
ครับผม
คือจะบอก
ถอด ถอดได้ครับถอดได้ครับ
ถอดได้ฮะ นี่คืองานแถลงข่าว World Tour ของแบมแบมเนาะ
อ่าใช่ครับผม
จริงๆแล้วนี่มันคือความฝันของแบมเลยกับการที่จะมี World Tour ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ถูกต้องไหมฮะ
อ่าใช่ครับผมใช่ครับ
แล้ววันนี้มันเกิดขึ้นแล้วแบมทุกคนมันเกิดขึ้นแล้วฮะปรบมือหน่อยได้ไหม
นั่นน่ะสิ ขอบคุณมากครับ
รู้สึกยังไงบ้างฮะ
คือเอาจริงตอนนี้มันยังไม่ได้เริ่มอะครับผมผมก็เลยแบบยังไม่แน่ใจว่าแบบเออแบบนี่เรากำลังจะจัด World Tour จริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยผม
อ่า
แต่ เอาจริงมันมีความตื่นเต้นบวกกับความกดดันนิดนึงครับผม แต่ว่าจากโชว์ที่ตอนนี้ผมเตรียมมาเนี่ยผมว่าผมมั่นใจนะครับว่าสนุกแน่นอนครับผม
ว้าว ถึงแบมจะตื่นเต้นและกดดันยังไงแต่ไม่ต้องกลัวเพราะว่าอากาเซ่ทุกคนพร้อม support และเป็นกำลังใจให้ใช่ไหมฮะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
เมื่อกี้บอกว่ามั่นใจ
ครับผม
มันไปถึงไหนแล้วการเตรียมตัวของเราแบม
ตอนนี้ก็ถ้าเอาจริงๆนะผมก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับผม
อ่า
เหลือเหลืออีกสิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็เดี๋ยวกลับเกาหลีไปเดี๋ยวผมก็ ต้องกลับไปเตรียมต่ออีกต่ออีกนิดนึงครับผม
อีกนิดเดียวเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นแฟนๆรอได้เลยฮะ
ใช่ครับอีกนิดนึงครับผม ครับ
มันครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันเกินร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างแน่นอน
โอ้ขอบคุณมากครับผม
เออ
ของไทยก็รออีกสักสองเดือนนะครับผมครับเดี๋ยวเจอกันครับ
ใช่ เดี๋ยวเจอกันฮะเดี๋ยวเจอกัน พูดถึงชื่องานหน่อย Area ห้าสิบสอง
อ่าครับ
มันคือยังไงฮะแบมเล่าให้ฟังหน่อย
เอ่อรู้จัก Area ห้าสิบเอ็ด กันไหมครับผม รู้จักใช่ไหมครับ คือ มันจะเป็นเหมือนกับพื้นที่ แบบว่าต้องห้ามของที่ประเทศอเมริกาครับผม
อ่า ฮะ
ซึ่งหลายๆคนเขาก็เลยแบบคิดว่าแบบต้องมีเอเลี่ยนหรือว่ามี ยู เอฟ โอ อยู่ในพื้นที่นั้นอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วผมก็เลยแบบผมเป็นคนชอบเกี่ยวกับจักรวาลเกี่ยวกับ
อืม
ยู เอฟ โอ อะไรอย่างนี้อยู่แล้วผมก็เลยเอา Area ห้าสิบเอ็ด เนี่ยมาเปลี่ยนเป็น Area ห้าสิบสอง ครับผม
อ่า
แล้วก็ ห้าสิบสอง นี่ก็คือผมเกิด สอง พฤษภาครับก็เลยเป็น ห้าสิบสอง ก็ Area ห้าสิบสอง ครับผม
ที่มาที่ไปของ Area ห้าสิบสอง
ใช่ครับ
ซึ่งทุกคนพร้อมที่จะเข้าสู่ Area นี้ใช่ไหม
เป็นเอเลี่ยนหมดเลย
ใช่ ถ้าเข้ามาต้องเป็นเอเลี่ยนนะ
เป็นเอเลี่ยนโอ้โห อันนี้คือเอเลี่ยนใช่ไหมครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมอันนี้เอเลี่ยนเผ่าพันธุ์ไหนฮะอันนี้ อันนี้เป็นไงเป็นไงบ้าง
เป็นเอเลี่ยนแบบแนวไทยนะครับผมใช่ครับผมอันนี้ยัน
แนวไทยๆแนวไทยๆ
ยันอะไรอะครับ
ยันให้ลูกรักลูกหลงเยอะๆ
ขอบคุณมาก
ครั้งนี้เป็น World Tour สุดยิ่งใหญ่ของแบมแบมเลยไปกี่ประเทศฮะแบม
คือประเทศตอนนี้มันยังประกาศไม่หมดนะครับผมตอนนี้ที่ประกาศมาเนี่ยก็มีประมาณแปดพื้นที่ด้วยกันครับผมแต่ว่าเดี๋ยวมีประกาศอีกเรื่อยๆครับแล้วว่าเอ่อยังไง
อ่า
World Tour นี้ผมทัวร์ถึงปีหน้าน่าจะทัวร์ถึงประมาณกลางปีหน้าเลยครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมีอีกหลายประเทศไปเลยครับผม
ไหนๆจะจัดแล้วจัดเบาไม่ได้ฮะจัดข้ามปีไปเลยจ้า
ได้ <laughs> ขอบคุณมากครับ
ไปหลายประเทศที่รู้ว่าแต่ละประเทศก็ต้องมีอะไรพิเศษพิเศษ
ครับผม อ่าแน่นอนครับผม
แต่นี่มันดินแดนเมียหลวงอะเข้าใจป่ะ ใช่ไหม
ครับ
อ่าสำหรับประเทศไทยแบมความพิเศษเซอร์ไพรส์อะไรที่เตรียมให้ให้กับแฟนๆบ้างฮะ
โอ้อยากให้แบบ spoil เลยเหรอ
ได้ไหมล่ะได้ไหม
นิดนึงนิดนึงครับเอาจริงๆเมื่อวานเนี่ยผมก็แบบมีคุยกับทีมงานครับว่าแบบ มันอยากเอาอะไรแบบสนุกสนุกเป็นอีเวนต์มาให้ทุกคนเนี่ยได้ชมกัน
อ่า
ซึ่ง กำลังดูอยู่ครับแต่ว่าเดี๋ยวผมขอไม่บอกแล้วกันว่ามันเป็นอีเวนต์อะไรจะเป็นเซอร์ไพรส์อะไรนะผมแต่ว่า นอกจากสิ่งที่ผมกำลังเตรียมอยู่แล้วเนี่ยก็ประเทศไทยนะครับผม มีแขกรับเชิญด้วยครับ
ว้ายว้าย
นี่ผมบอกครั้งแรกเลยนะครับเนี่ย
ใจเย็นๆเออแต่ใจเย็นๆก่อน
ใจเย็นก่อนครับ
ใจเย็นๆก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวถ้าบอกว่ามีแขกเซอร์ไพรส์เนี่ย
ครับ ผม
จะบอกว่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
รอแป๊บหนึ่ง
ใจเย็นๆ
ได้ครับ
เดี๋ยวให้เวลาแฟนๆหายอกหายใจกันก่อน
ให้เขาเดากันก่อนแล้วกัน
ให้เขาเดาไปก่อน
อ่าเดาไปก่อนว่า
แล้วเดี๋ยวจะ spoil แน่นอนในงานนี้
เออแน่นอนครับผม
มา
ผมว่าเออ ลองลองลองเดากันดูครับผม
เออลองเดากันไปก่อน ซึ่งเดาว่าเป็น
ไม่ตรงกันสักคนแล้ว <laughs> ว่า
งานเนี้ยพี่ดูในโซเชียลนะดูในโซเชียลหลาย
ครับผม
ๆ อย่าง ทุกคนชื่นชมหมดเลยกับการ
อ๋อใช่ครับ
กับการเอ่อ benefit ต่าง ๆ หรือว่ากับการจัดงานต่าง
อ่าใช่ครับผม
ๆ ที่เกิดขึ้นแบม
ใช่ครับใช่ครับผม
มันคือแบบแบมเข้าไปดูแลเองหมดเลยไหมฮะ
คือเอาจริงๆ World Tour รอบเนี้ยผมก็ไหนๆผมก็เป็นรองประธานอบีสอยู่แล้วนะ
อ่าอ่า
คือเอาจริงตอนแรกคือการที่จะจัด World Tour ครั้งแรกของผมที่เอ่อ stadium ครับผมมันก็แอบเป็นห่วงแล้วก็แอบกดดันด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบคือผมจะทำได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมซึ่งแต่ว่าหลายๆคนบอกให้ผมมั่นใจไว้ผมก็เลยจัดไปเลยครับ
อ๋อ
แล้วอย่างเอ่อผังเวทีหรือว่า benefit เนี่ยผมเราก็มีการคุยกัน ซึ่งเอ่อจริงๆผังเวทีตอนแรกเราก็มีหลายแบบครับผม แต่เราก็แก้แก้แก้จนแบบสามารถไปถึงทุกคนได้ทุกโซน ไม่ว่าจะนั่งจะยืนคือทุกคนเห็นได้ชัดหมดแน่นอนครับผม
สุดยอดไหม
ชอบไหมครับผม ชอบไหมครับผม เยี่ยมครับ
คือพี่ดูนะ มีแต่คนชื่นชมผังเวทีดี benefit ดี ราคาตั๋วดี อะไรมันดีไปหมดเลยอ่ะ
ราคา ครับผม
ตบมือให้แบมหน่อยได้ไหมฮะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
คือรู้เลยว่าทำเพื่อแฟนๆจริง
ก็เอาจริงคืออย่างราคาเนี่ยผมคือมันก็ต้องมีการคุยครับ แต่ผมก็แบบผมก็ขอจริงๆครับแบบ คือมันเราอยู่ด้วยกันมาสิบกว่าปีแล้วแล้วแบบมันมันกันเองกันเองอะครับผมแล้วแบบเดี๋ยวนี้เอาจริงๆแบบหลายๆคอนเสิร์ตเนี่ยราคาแพงและแรงมากครับ
ๆเออ
ซึ่งผมแบบ
อืมอืม
มันไม่ควรที่จะเป็นอย่างนั้น ผมก็เลยแบบไม่เป็นไร เราลดลงมาดีกว่า ให้มันแบบเป็นราคากันเองหน่อยนะครับผม
อ่าทำเพื่อแฟนๆ
ขอบคุณมากครับ
จับต้องได้และ
ขอบคุณมาก
benefit ทั่วถึง
ใช่ครับผมเป็นสิทธิ์ตัวถึงครับขอบคุณมาก
เออแฟนๆปลื้มมาก
ไม่ผมขอบคุณทุกคนเหมือนกันครับผมผมว่ามันแบบมันเป็นโอกาสที่แบบผมจะตอบแทนทุกคนตลอดสิบปีผ่านที่ผ่านมาครับผมขอบคุณมากๆเลยครับ
ปลื้มใจเนาะปลื้มใจไหมฮะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ปลื้มมาก มาครั้งนี้แบมก็คือไอมี่ไทยแลนด์ของเราก็คือจัดเต็มจัดใหญ่มากเลยอ่ะ
ใช่ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
มาร่วมงานไอมี่ไทยแลนด์เป็นไงบ้างคะแบม
อ๋อก็จริงๆเป็นครั้งแรกนะครับผมซึ่งคือจริงๆเอาจริงๆครับเรื่องการลดราคาบัตรเนี่ยคือ ไอ มี ไอ มี Thailand คือเขาเป็นคนที่โอเคเลยครับผมซึ่งจริงๆมันอาจจะเป็นเรื่องที่อาจจะ sensitive หน่อยได้ใช่ไหมครับผมแต่ว่าเขาก็พร้อมใจที่จะแบบเขาคือเขารับรู้ถึงอ่าความต้องการหรือว่าเอ่อแบบเขาเรียกว่าอะไรครับผม
อืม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  ทำงานไปด้วยกันรู้ว่าเราต้อง
ปรารถนาปรารถนาไม่ใช่
ปรารถนา
ปรารถนาไม่ใช่ครับแบบความว่าว่าผมกำลังคิดอะไรอยู่ แล้วผมแบบขอเขาอะไรหลายๆอย่างเพราะอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับกลับมาเคลียร์เรื่องนี้ก่อน
กับเคลียร์แล้วนี่ก่อนไหมโอเค
ที่แบมกำลังคิดอะไรอยู่ ซึ่งไม่ใช่คำว่าปรารถนาคืออะไร
ความ
ความต้องการ
ความต้องการ
มันง่ายมันง่ายไปพี่
แต่มันมันมีอีกคำหนึ่งนะครับผม <laughs> ปรารถนาถูกแล้วปะเออนี่ครับทุกคนเข้าใจใช่ไหมว่าผมพูดอะไรอยู่ใช่ไหมครับผมอ่าท่านก็เรียบร้อยแล้ว <laughs> ผมซึ่งคือพอเราทำงานกันแล้วเราพูดคุยกันแล้วแบบจริงๆทีมเวิร์กโอเคนะครับผมแล้วเขาก็มีแบบมีความคิดมีไม้ที่คล้ายๆกับ Abyss ด้วยครับผมซึ่ง
อืม
ทำงานกันติดไม่มีติดข้องเลยครับผมคือแบบเราราบรื่นเลยครับติดขัดโอเค
ว้าว สับแบมแบมไงทุกคน
ครับ
นอกจากนั้นแล้วยังมีกิจกรรมให้แฟนๆได้ร่วมสนุกกันด้วยก็คือให้ช่วยกันออกแบบชุดใช่ไหม
อ่าใช่ครับผม
เออเป็นไงถึงไหนแล้วฮะแบม
อันนี้ตอนนี้กำลังคิดอยู่ครับว่าแบบชุดเนี่ยผมเอาของคนคนหนึ่งนะครับผมมาดัดแปลงนิดหนึ่งเป็นชุดที่ผมจะใส่ในคอนเสิร์ตนะครับผมซึ่งผมไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าคนนั้นเขาอยู่ไหนนะครับ แต่ว่า
อ๋ออ๋อ
แบบเอ่ออาจจะแบบอาจจะส่งเป็นของขวัญหรือว่าถ้าเกิดเขามาดูคอนเสิร์ตเนี่ยอาจจะแบบให้อะไรพิเศษเขาหน่อยนิดนึงครับผม
ว้าว เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าคนนั้นอยู่ในนี้ ถ้าได้รับของขวัญแล้วโพสต์เลยนะฮะ ต้องแจ้งเลยนะ
แต่ แต่ผมว่าเขาไม่น่าจะเป็นคนไทยนะครับผมดูจากที่โพสต์ไปแล้วไม่น่าจะเป็นคนไทย
จริง
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนเดี๋ยวผมอาจจะต้องแบบเอ่อให้ทางทีมผมมาแบบ message ไปหาเขาหน่อยครับผมใช่
อ๋ออ๋ออ๋อตามหน่อยตามหน่อย
ตามหน่อยใช่ครับผม
หรือไม่ต้องให้ทีมเรา เดี๋ยวพวกเราช่วยกันไหม
แต่เขายังไม่รู้เลยว่าผมจะใส่อะไรอะตอนนี้
อ๋อเออเออใช่ นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสินะฮะ
ครับผม
แล้วแฟนๆล่ะ แต่งตัวยังไงดี เพราะวันนี้คุณดูสิฮะนี่นี่นี่เพราะคุณบอกจะให้แฟนคลับคุณเป็นมนุษย์ต่างดาวเนี่ย
เป็นเอเลี่ยนหมดเลยอะ
แบม
ใช่ครับเอาจริงๆครับผมวันแสดงจริงๆเนี่ยผมว่าให้ทุกคนอะแต่งให้สบายที่สุดดีกว่าครับผมนี่สบายแล้วเหรอครับ <laughs> เพราะว่าจริงๆมันเป็นเอ่อมันเป็น outdoor ด้วยนะครับผมแล้วก็แบบว่าอากาศก็ร้อนด้วยแล้วแบบ
อ๋อ
คนเยอะด้วยอะไรด้วยผมว่าแบบเอาสบายแล้วก็เอาให้ทุกคนเนี่ยแบบเป็นชุดที่แบบว่าแบบให้มันปลอดภัยก่อนดีกว่าครับผมใช่ครับ
อ่า อย่างสมมุติว่าเขาแต่งมาแบบนี้
ครับผม
อยากให้เขาแต่งมาจากที่บ้าน หรือให้เขาแต่งที่หน้างานดี
เอ่อ <laughs> แต่งโอ้
แต่งจากที่บ้านเหรอพี่
นั่งบี
ขึ้นบี
ที เอส มาด้วย
ที เอสด้วย
ผม respect ในความกล้าของพี่มากเลยนะ
ปรบมือนะฮะปรบมือหน่อย
คือผมว่าแต่งมาถึงหน้างานได้ครับผมแต่ว่าก่อนเข้าคอนเนี่ยก็คือแบบควรที่จะเปลี่ยนเป็นชุดสบายๆแล้วเข้าหน่อยดีกว่าครับผมใช่ครับเป็นห่วงเดี๋ยวแบบเกิดอุบัติเหตุกันนะ
เออ เนาะ
ไอ้นะครับไม่ไม่ไม่แฟนดีขอบคุณมาก
เป็นห่วงแบบเป็นห่วงนะ เอาแต่พอดีพอดีแต่ไม่ต้องกลัวหรอกครับ
ครับผม พอดีพอดี
เพราะทุกคนคือยอดนักสู้ พร้อมสู้อยู่แล้ว
พร้อมสู้ครับผม
พร้อมสู้อยู่แล้ว มาครั้งนี้ไอมี่ไทยแลนด์จัดเต็มให้กับแบมแบมมากๆเลย เพราะว่าเท่าที่พี่ดูนะ
ใช่ครับ
ยังไม่เคยเห็นศิลปินคนไหนที่มาและพบกับสื่อได้มากมายขนาดนี้
อ๋อผมขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนเลยนะครับผมที่มาร่วมวันนี้นะขอบคุณมากครับ
อ๋อ นอกจากสื่อที่มาแล้วก็คือเดินสายเยอะมากเลยที่จะพบสื่อเนาะมีไปที่ไหน
อ่าใช่ครับผม
spoil หน่อยได้ไหมมีไปที่ไหนมาบ้าง
ก็ เมื่อเช้านี้ก็ไปนั่นมาครับผมเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์นะครับผม แล้วก็ระหว่างก่อนที่จะมานี่ผมก็ถ่ายไปอีกอ่าสี่ช่องครับผม
อ่า
ซึ่งเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะออกมาครับ มีทั้ง YouTube ด้วย มีทั้งเป็นอ่าหนังสือพิมพ์ด้วยอะไรด้วยนะครับผม แล้วก็มีแบบเป็นนิตยสารด้วยก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับผม แล้วก็คืนนี้ครับ อันที่ผมรอมากที่สุดครับผม The Ghost Radio
รอเลยรอเลย
ซึ่งจริงๆผมกะแค่จะไปนั่งฟังนะครับผม แต่แบบไม่ทำไมรู้ไม่รู้ทำไมทุกคนถึงคาดหวังกับเรื่องผีของผมมาก <laughs> ผมผมเลยไม่รู้ว่าผมจะเล่าอะไรเหมือนกันครับเนี่ย ก็เลยเดี๋ยวรอดูกันนะคืนนี้นะผมว่าผมจะมาเล่าเรื่องอะไร
เออรอแล้วกันรอใช่ไหมทุกคน
ขอบคุณมากครับ
รอนะ มีหลายรายการมากเลยนะฮะที่แบมแบมไปนะเพราะฉะนั้นติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่เพจ ไอมี่ Thailand ได้เลยนะ
ได้เลยครับผม
เดี๋ยวเขาจะมาอัปเดตว่าไปรายการอะไรบ้าง
ใช่ครับใช่ครับ
เนาะเอาอย่างนี้ดีกว่าอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าตุลายี่สิบแปด
ครับ
ตุลาก็จะเกิด World Tour ของแบมแบมที่เมืองไทยแล้วถูกต้องไหมฮะ
อืม ถูกครับ
เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็คือ Thunderdome Stadium
อ่าใช่ครับผม
ใหญ่นะ
อ่าผม
สองหมื่นที่เลยนะ
สองหมื่นที่ใช่ครับผมครับ
นะฮะเรียกว่าใหญ่แล้วแต่ว่าแฟนๆอากาเซ่ทุกคนเขาฝากถามมา
ว่า
แล้วราชมังยังไง
อ๋อ คือเอาจริงๆก็เนี่ยแหละครับผมคือแบบว่าราชมังเนี่ยจริงๆผมอยากเก็บให้มันเป็นที่แรกของ GOT seven นะครับผม ก็เลย ผมเลยอย่างที่บอกไปในรายการเมื่อเช้าก็คือแบบผมเลยแบบลองมา test ก่อนว่าการ perform outdoor มันเป็นยังไง แล้วแบบ
อ๋อ
ตอนนี้เราก็ไม่ได้โชว์ที่ประเทศไทยมานานผมก็ไม่รู้ว่าแบบว่าอากาเซ่เราเหลือมากแค่ไหนเท่าไหร่ครับ
อื ม
ก็เลย
คุณเต็มเลยเต็มเลย
เต็มเลยนะครับผมซึ่งจริงๆผมมั่นใจในทุกคนนะครับผมผมมั่นใจในทุกคนแล้วก็ทุกคนยังไงแบบมาร่วมสนุกแล้วก็ยังไงแบบทุกคนตั้งใจที่จะแบบมา support อยู่แล้วครับผมแต่ว่า
อืมอืม
คือทีนี้มันก็แบบมันก็มีความความกดดันนิดนึงแหละครับผมซึ่งผมก็เลยแบบอ่ะถ้างั้นอ่าสนาม Thunderdome Stadium เนี่ยน่าจะเป็นที่ที่ perfect สำหรับเอ่อ World Tour ครั้งแรกของผมครับผมก็เลยเลือกที่นี่ก่อนครับ ทุกคนก็ต้องมาลอง test ด้วยนะครับว่าการดู outdoor มันเป็นยังไงนะครับผม <laughs> ไอ้นะครับทำงานเหรอครับผมอ๋อแล้วเจอกันโอเคได้ครับ
แล้วเจอกัน แล้วเจอกันพร้อมใช่ไหมฮะกับงาน outdoor
โอเคครับโอเคครับได้ครับ
สู้ไหมข้างบนสู้ไหมจ๊ะ
ขอบคุณมากผมอะไรขอสองรอบเหรอครับผม
กี่รอบพี่ข้างล่างบอกสามรอบ
สาม คืออันนี้เอาจริงนะครับ มันอยู่ที่ทุกคนนะครับผม <laughs> มันอยู่ที่ทุกคนครับผมซึ่งจริงๆส่วนตัวแล้วผมวันเดียวผมก็โอเคครับ เพราะว่าแบบมันดูแบบเป็น มันดูเป็นมันมีความพิเศษสำหรับวันเดียวครับพี่เข้าใจว่าแบบมาปุ๊บตุ้มเดียวแล้วก็จบไปเลย
เออเออ
เป็นแบบประวัติศาสตร์ไปเลยครับผมใช่
แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ขึ้นอยู่กับทุกคนจ้า กลับไปอีกนิดนึงก็คืองานมันค่อนข้างใหญ่เนาะมีถึง สองพันที่ด้วยเอ้ย
ใช่ครับ
สองหมื่น ที่ สองพัน ที่น้อยมาก
<laughs> ไม่ไม่
สองหมื่น ที่
สองหมื่นสี่ครับผม
สองหมื่นที่ครั้งนี้เห็นบอกว่าอยากจัดให้มันเป็นอารมณ์แบบ festival
อ่าใช่ครับผมใช่ครับ
มาจอยกัน
ใช่ครับผม
แล้วถ้ามาจอยกันแบบเนี้ย
อ่าฮะ
คือหลายๆคนก็ติดตามแบมแบมใช่ไหมแบมเฮาส์ใช่ไหมติดตามไหมฮะ
อืม
บีเบียรู้จักไหมฮะ
<laughs> อะไรอะพี่
คือพี่อยากรู้คือพี่อยากรู้ว่าอากาเซ่อะพอเห็นได้ยินคำว่าบีเบียปุ๊บก็คือทำไมฮะเปรี้ยวปากนี่เลียลิ้นเลียปากละเลียปากละ
ตาสว่างทุกคนเลยอืมครับผม
เออ เป็นไงบีเบียไปถึงไหนแล้วฮะแบม
บีเบียอ่าไหนๆแถลงข่าววันนี้แล้วผมขอบอกประกาศที่นี่เป็นที่แรกเลยแล้วกันนะครับผมบีเบียนะครับ จะมีขายที่ประเทศเกาหลีและประเทศไทยครับผม
ว้าวว้าว
แล้วก็หลายๆคน request มาหลายๆอย่างผมก็พยายามปรับให้มันเข้ากับอ่าแบบเอ่อความชอบของแต่ละคนนะครับผมก็นำมาปรับในหลายๆเรื่อง และบีเบียเนี่ยผมเอ่อสามารถจับต้องได้ก่อนที่จะเริ่ม World Tour ของประเทศไทยนะครับ
ว้าวทันฮะทัน
ทันครับทันครับผม
ทัน ทันฮะ
ครับผมก็เลยตอนนี้กำลังดูอยู่ครับว่าแบบเราสามารถแบบจะให้ทุกคนเนี่ยแบบดื่มในงานหรือหน้างานได้ไหมนะครับ
ไม่
<laughs> แต่ว่าคือเราก็เป็นห่วงเรื่องอ่าแบบว่าแบบความปลอดภัยอะไรอย่างนี้ของทุกๆคนด้วย
อ่า อ่า
ผมก็ดูกันอยู่อะผมแต่ว่าแล้วก็แบบบางทีก็มีแบบเด็กที่เขาต่ำกว่าอายุสิบแปดด้วยเอ้ยสิบแปด
อืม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 
ยี่สิบด้วยนะครับผม
ฮะฮะ
ซึ่งเราก็กำลังหาวิธีอยู่ครับว่าเราจะแยกยังไงให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาดูงานได้ แล้วคนที่อยากดื่มก็ดื่มได้ คนที่ดื่มไม่ได้ก็ไม่ต้องดื่มไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ
ใช่ครับ
ซึ่งมีจำหน่ายนะแต่ต้องมีมาตรการล่ะแล้วก็ดูเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับผม อาจจะยังรับปากไม่ได้นะครับว่าในงานเนี่ยจะเป็นยังไง แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพยายามเต็มที่ทำให้ทุกคนเนี่ยครับผมได้สนุกกับงาน เต็มที่ทุกอย่างครับผม
ฮะ
ครับ
ไอ
เวอร์สามอ่ะครับผมเวอร์สามเอ่อ
นี่ดีเจนุ้ยไม่ต้องถามนะตอนเนี้ย
นี่คือคือคือไม่ต้องมี เอ็ม ซี แล้ว
ตกงานแล้ว
ไม่ไม่ผมอากาบงเวอร์สามโหยพี่อยากให้ผมบอกหมดได้ไหมเนี่ย รออีกสักครู่ได้ไหมครับ อีกแป๊บเดียวทุกคนได้รู้แน่นอนนะครับผม ฮะ อะไรนะครับ
ทันคอนไหม
อ่าทันคนไหม คิด
ทันไหม
คิดว่าจะไม่ทันเหรอครับผม
อ้าวู้
พี่บอกหมดแล้วเนี่ย
บอกหมดแล้ว
บอกหมดแล้วเนี่ย
ไปหมดแล้วเนี่ยยังไงกันเนี่ย
อะไรเนี่ย
เอออ่ะในในถามแล้วก็ถามอีกเรื่องหนึ่งแล้วแบมเฮาส์ล่ะซีซั่นต่อไปซีซั่นสอง
อ๋อซีซั่น
มีไหมมีโอกาสไหมฮะ
ซีซั่นถอเอ่อซีซั่นสอง ซีซั่นสองนะครับผมอ่า อี พี แรกถ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็เอาจริงซีซั่นสองเนี่ยคือตอนนี้ line up ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งโอ้เยี่ยมเลยครับ
ติดตามใช่ไหมฮะทุกคน
ติดตามนะครับผมได้ครับ
แน่นอนแน่นอนแล้วก็เป็นกระแสดีจริงๆนะฮะ
ขอบคุณมากครับ มันก็เป็นเหมือนกับเป็นอีกผลงานหนึ่งที่ผมว่ามันทำให้แบบหลายๆคนเนี่ยรู้สึกอ่ารู้จักตัวผมมากขึ้น แล้วก็แบบรู้สึกเข้าใกล้ได้
มากขึ้น
มากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับผมใช่ครับ
เอออีกหนึ่งเรื่องฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องน่ารักมากเลยนะเพราะว่านอกจากเขาเป็นศิลปินแล้วเขายังเป็นแรงบันดาลใจด้วยนะฮะให้กับใครหลายๆคนถูกต้องไหมฮะ
อะไร อ๋อขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
เรื่องที่น่าจะทุกคนรับรู้คือเรื่องของรถตู้น้องรถตู้ใช่ไหมฮะกับ
อ่าอ่าอ่า
ซุปเปอร์ฮันเดรดเนาะ
อ่าครับผมใช่ครับใช่ครับผม
เป็นไงบ้างฮะแบม
ที่เขาวาดรูปใช่ไหมครับผมใช่ครับ
ใช่ที่เขาวาดรูปให้แบมอ่ะ
ใช่ครับอันนี้จริงๆคือผมจริงๆคือเขาบอกว่าขอบคุณที่ให้ผมเป็นแรงบันดาลใจใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆผมว่าผมควรที่จะเป็นคนที่บอกขอบคุณเขาที่เขายอมให้ผมเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจของเขาครับผมซึ่งจริงๆคือผมก็จริงๆผมก็แค่ผมก็คนคนหนึ่งครับผมคือแบบผมก็เราก็คือเราก็ใช้ชีวิตเหมือนกันทุกวันนะครับผมแต่แบบการที่เขาแบบแบบเห็นผมแล้วเขาพยายามที่จะแบบเอ่อยอมในทำในสิ่งใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยคือผมก็ขอบคุณแล้วผมแล้วมันก็ทำให้ผมยิ่งกล้าที่จะทำสิ่งใหม่ๆในอนาคตด้วยครับผมก็คือเป็นแรงบันดาลใจให้กันและกันครับผมประมาณนั้นครับ
อืม โอ้ น่ารักมากเลยปรบมือหน่อยได้ไหมฮะ
ขอบคุณมากครับ
แต่พี่มองอย่างนี้มองว่าหนึ่งอย่างสำหรับคนที่มีความฝันและทำตามความฝันของตัวเองจนประสบความสำเร็จแบบนี้
อืม มา
มันก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดาถูกต้องไหม
อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เพราะฉะนั้นก็สมควรแล้วที่เขาจะเป็นไอดอลของใครหลายๆคนถูกต้องไหมฮะ
ขอบคุณมากครับผมอายแล้วเนี่ย
<laughs> อย่าอายอ้าวถ้าอายต้องกรี๊ดกรี๊ดมาข้างบนมา
ขอบคุณมากครับ
พี่เพิ่งเห็นนะ
ครับ
ไม่ได้มีแค่ข้างหน้านะแบมทักทายข้างๆหน่อยเร็ว
อ่าข้างๆด้วยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่ข้างนี้ด้วย
ข้างนี้ด้วยโอ้โหโอ้โหพี่รู้จักผมเหรอครับโอ้โหพี่บายบายพี่รู้จักใช่ไหมเนี่ยโอเค
<laughs> รู้จักใครไม่รู้จักแบมแบมบ้างไม่มีหรอก
โอ้ยมีมีมีครับผม
เออเอาล่ะถึงเวลาแล้วกับเซอร์ไพรส์เมื่อสักครู่นี้ที่แบมบอกไป
อ้าว
World Tour Concert ของคุณในประเทศไทย
ครับผม
เซอร์ไพรส์ของคุณคือเออเออจะเอาไงดีแบมจะพูดเออแบมจะพูดหรือจะดูคลิปเอาหรือ
ดูคลิปดีกว่าครับผม
ดูคลิปดีกว่าดูคลิปดีกว่าโอเคโอเค
I miss you so much.
วู้ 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 วู้
Happy ไหมครับ
เอาให้สุดไปเลยสุดไปเลย
ผมอายมากเลยอ่ะดูไปก่อนดูไปก่อน โอ้โห นี่เขาลุกเต้นเลยอ่ะ
คุณ มันต้องกรี๊ดใช่ไหม
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ก็ง่ายๆงานใหญ่แบมแบมทั้งทีก็จัดมาร์คแบมไปเลยจ้า วู้ วู้
โอ้ประกาศประกาศเป็นที่แรกเลยนะครับเนี่ยใช่ครับ
โอ้ย โอ้ยมันสุดมันสุด
บัตรสุดครับผม
พี่ว่านะ
ครับ
รอบสองรอบสามรอบไม่พอแล้วต้องสิบรอบแล้วล่ะ
จริงๆก็ คือคุยมานานแล้วครับ
เออเออ
คุยมานานมากๆแล้ว ครับผม ถึงขั้น พี่มาร์คเขา เขาเลื่อนงานให้เลยครับผม
ว้าว
ก็เดี๋ยวมารอดูกันครับว่าความพิเศษในงานเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับผม
อืมอืม
แล้วก็อืมอ่าแค่นี้ก่อนดีกว่าครับไม่อยากพูดเยอะ
เขาชอบหลุดเขาชอบหลุด และพวกเราก็อยากรู้ซะด้วย
หลุดบ่อยหลุดบ่อยหลุดบ่อยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอางี้แล้วกันแบมแบมช่วงสุดท้ายจริงๆแล้วให้ฝากดีกว่ากับ World Tour ครั้งนี้มันยิ่งใหญ่จริงๆแบม
ได้ครับผมก็
นะฮะฝากกับแฟนๆเลยฮะ
เอ่อ World Tour Area ห้าสิบสอง ครั้งแรกของผมนะครับผมคือตอนนี้จริงๆก็มีหลายประเทศแล้วก็เอ่อตื่นเต้นครับผมตื่นเต้นแล้วผมคิดว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่ดีแน่นอนนะครับผมยังไงก็ Area ห้าสิบสอง ของประเทศไทยนะครับผม ยี่สิบแปด ตุลาคมนะครับผม Thunderdome Stadium นะครับผมก็ เอ่อผมเตรียมแบบ จริงจังมากครับผม Obis ไอ เอ็ม อี ทุกคนเตรียมแบบจริงจังมากๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเอ่อมันจะเป็นโชว์ที่มากกว่าโชว์มันจะเป็นคอนเสิร์ตที่มากกว่าคอนเสิร์ตนะครับผมเพราะฉะนั้น ทุกคน อยากเห็นอะไร เดี๋ยวผมโชว์ทุกอย่างให้ดูในคอนเสิร์ตนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ หวังว่าทุกคนจะมาร่วมสนุกกันแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมขอบคุณมากครับ
มาไหม
ขอบคุณมาก
เอาล่ะทุกคนครับอย่าลืมนะฮะวันที่สิบอาทิตย์ที่สิบกันยายนนี้นะครับเราจะเปิดขายบัตรตอน สิบโมงนะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะฮะหรือ ดับเบิลยูดับเบิลยู
ครับผม
ดับเบิลยู ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม นั่นเอง
ครับผม
ครั้งนี้แบมแบมตั้งใจจริงๆกับ World Tour Concert นะฮะแล้วก็จัดใหญ่ให้กับแฟนๆชาวไทยจริงๆทุกคนนะฮะส่งเสียงให้กับแบมแบ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม
ม ยังไม่ไปไหนนะจ๊ะ วันนี้เขาหล่อไหมหล่อไหม ดูดีไหม ถ่ายรูปไหม
ถ่ายครับ
ขอห้าช็อต ขอห้าช็อตห้าช็อตให้กับแฟนๆ
ห้าช็อตได้ครับผม
แล้วก็สื่อมวลชนครับ
ได้ครับ
นะ
ถ่ายอย่างนี้ใช่ไหมครับหรืออย่างนี้ครับผม
อย่างนี้ก่อนหันหน้าก่อน
อ๋อ
หันหน้าก่อน หันหน้าก่อน ช็อตแรกขอ